คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูม ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงหนิงกล้วยปิ้ง
สวัสดีครับ
คืนสยองก่อนวันงานเป็นยังไงคะ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ถ่ายทอดมาจากลูกชายของเพื่อน
ค่ะ
นะครับ อ่า เริ่มเลยนะฮะเริ่มเลยเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเนาะเอา
ได้เลยค่ะ
คือเรื่องเนี้ยมันจะจะเริ่มเข้าโครงมันจะเป็นตรงที่ว่าลูกชายของเพื่อนเนี่ยเขาได้ไปทำงานอยู่ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ค่ะ
ในเขตกรุงเทพมหานคร เป็นโรงแรมระดับห้าดาวเลยก็ว่าได้
อืม
ไม่เอ่ยถึงตรงนั้นเนาะอ่าเป็นว่าโรงแรมระดับห้าดาวซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำโอเคให้ลุ้นกันให้ลุ้นกันไม่มีไม่มีอะไรโอเคคือลูกชายของเพื่อนผมเนี่ยเขาชื่อเจ้าแทนที่แทนนะแบบแทนอ่ะอ่า
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็เขาได้เป็นพนักงานของโรงแรมห้าดาวแห่งนี้ได้ประมาณปีเศษๆนะฮะคือในหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่คอย
ค่ะ
service และบริการประมาณว่าลูกค้าที่จะมาติดต่อเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องด้านงานจะต้องมีงานจัดสัมมนาอย่างเดียวโดยตรงของเขา
อืม
การงาน entertain อะไรต่ออะไรพวกนี้คือเขาจะมีหน้าที่ตรงนี้ท่านเองนะแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเอ่อ guideline ของเขาเนี่ยเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมจากที่เจ้านายเขาสั่ง
ค่ะ
ทีนี้คือมันมีอยู่วันหนึ่งของช่วงประมาณเวลาสองทุ่มทีนี้ก็ผู้จัดการเขานะฮะผู้จัดการของโรงแรมแห่งเนี้ยเขาได้บอกว่าเออแทนเดี๋ยวลองขึ้นไปเช็คความเรียบร้อยของชั้นสิบสองให้หน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาจัดงานสัมมนากันที่นี่ที่แห่งนี้นะฮะเขาก็ต้องเตรียมเตรียมงานเตรียมความเรียบร้อยของห้องหลายๆห้องคือเดี๋ยวผมถามนิดนึงได้ดูรูปที่ผมวาดประกอบไปไหมฮะ
ค่ะ อ่า นี่นะคะ น้องฟ้า
พอพอจะมองออกไหม
กำลังส่งมา เดี๋ยวนะ อันนี้คือแปลนของห้องใช่ไหมคะ ของชั้นเนาะ
ฮะฮะผมขออธิบายนิดนึงก่อนนะฮะรอให้ดูว่าคือน้องแทนเนี่ยถ้าออกจากลิฟต์ไปมันไปเดินไปเดินกลับเห็นไหมฮะถ้าออกจากลิฟต์ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเดินเข้าไปสุดปุ๊บมันจะเป็นเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นสองห้อง
อาได้ ค่ะ อา โอเค
แล้วถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะมีอีกสองห้อง
อืม
นะฮะทีนี้ถ้าขากลับที่ผมวงกลมกากบาทไว้สองห้องคือคือตอนเดินขากลับถ้ามองย้อนกลับมาที่ลิฟต์
ค่ะ
เห็นเห็นไหมฮะ
อา เห็น เห็นค่ะ ดู ดูอยู่ กำลังดูอยู่
อ่า มันจะเป็นสองห้องใหญ่
อืม
อ่านะฮะ อ่าผมจะเริ่มเล่าละ
โอเคอา ตอนนี้นะคะน้องเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลักษณะเหมือนเป็นตัวทีอะ อะ ลิฟต์จะอยู่ตรงกลางนะคะ
อ่า ฮะ
ขวากับซ้ายมีฝั่งละ
ถูกออกจากลิฟต์ไปปุ๊บ
สองห้อง อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ยประมาณเวลาสองทุ่ม เขาก็ได้มอบหมายงานให้น้องแทนเนี่ย ขึ้นไปชั้นสิบสอง
ค่ะ
ซึ่งไปดูความเรียบร้อยทั้งหมดเลย
อืม
เตรียมให้ดูความสะอาดทุกอย่างห้องเครื่องอะไรต่ออะไร เพราะว่าจะมาจัดสัมมนาประมาณหกสิบคน
ค่ะ
นะในหกสิบคนเนี่ย คือทุกอย่างห้องต้องเป๊ะหมด ต้องไม่ผิดพลาด ความเรียบร้อยความสะอาดทุกอย่าง ผ้าปูโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่าง น้องแทนนี่ต้องดูให้เรียบร้อยเลย ทีนี้ในเวลาประมาณสองทุ่มปุ๊บเนี่ยน้องแทนก็ขึ้นไป คือที่เขาขึ้นไปเนี่ยระหว่างที่ขึ้นไปเนี่ยเขาออกจากลิฟต์ปุ๊บก็จะเดินตรงลงไปตรงทางเดินเห็นไหมฮะ
ค่ะ
พอทางเดินลงไปสุดปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปก่อนเลย
อา เลี้ยวซ้าย
ขึ้นไปดูห้องแรกก่อนเลย
ค่ะ
นะห้องแรกเนี่ย ซึ่งน้องแทนเนี่ยไม่เคยขึ้นมาเหยียบชั้นสิบสองเลยครับ เพราะเป็นเป็นห้องที่ไม่เปิดบริการมานานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งว่าชั้นล่างๆเนี่ยมันเต็มหมดจริงๆ จริงๆเขาไม่เคยเปิดเลยชั้นสิบสองตั้งแต่น้องแทนเข้ามาอยู่นี่ปีกว่านะ
อืม
เขาไม่เปิดเลย เป็นเป็นชั้นที่ปิดตาย แต่ว่าความเรียบร้อยของเขาอ่ะก็คงมีอยู่แล้วแต่เขาอยากให้น้องแทนเนี่ยมาเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงซึ่งดูทั้งความสะอาดสกปรกไหมอะไรไหมตรงไหนไม่เรียบร้อย
ค่ะ
เราก็ต้องทำตามเขาเนาะที่หัวหน้าเขาสั่ง
อืม
ในระหว่างที่น้องแทนเขาก็เดินทางเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันเป็นเวลามืดเขาก็ต้องเปิดไฟทางแต่ละ แต่ละจุดมันจะมีสวิตช์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สวิตช์ไฟที่จะเดินไปแต่ละจุดแต่ละจุดของเขาเนี่ยเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปจนสุดปุ๊บเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายไปจนสุดเลยเขาจะต้องไปดูห้องแรกก่อน ในระหว่างที่เขาเปิดเข้าไปในห้องแรกปั๊บหลังจากที่เลี้ยวซ้ายไปแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็เปิดไฟเป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงนู้นตรงนี้เขาก็เดินเข้าไปสำรวจในห้อง ความกว้างของห้องแรกด้านซ้ายมือเนี่ย ประมาณสิบสองคูณสิบสองเมตรได้ ก็ถือว่าห้องใหญ่
อืม
ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่นะอันนี้อันนี้จากที่ที่น้องบอกมาก็เขาห้องแรกเนี่ย ก็จะเป็นแบบห้องประมาณว่า เออคล้ายๆห้องพักผ่อน ซึ่งมีเตียงมีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีโซฟาอะไรทุกอย่างครบหมดเลย ห้องน้ำอะไรในตัวหมดเลย
ค่ะ
น้องแทนเนี่ยเขาก็เดินสำรวจหมดเปิดไฟ ก็ดูไปดูมาอ่ะทุกอย่าง โอเค โต๊ะก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเตียงเติงโอเคเก้าองเก้าอี้โซฟาทุกอย่างก็เรียบร้อย
อืม
ในระหว่างที่น้องแทนกำลังจะเดินกลับออกมาจากห้องแรกเนี่ยเขาค่อยๆทยอยปิดไฟนะฮะเขาก็ได้ยินเสียงเตียงอ่ะมันลากครับมันลากกับพื้นเนี่ย
ค่ะ อืม
คือคือได้ยินชัดมากแต่เขาหันไปปุ๊บเนี่ยแต่เขาไม่เห็นว่าเขาไม่เห็นร่องรอยการที่อะไรมันจะขยับเลยแต่เขาได้ยินชัดเจนว่าเป็นเสียงลักษณะเหมือนเตียงอ่ะมีคนยกแล้วลาก
อืม
เหมือนยกสองขาแล้วก็ลากลักษณะมันจะประมาณแบบนั้นนะน้องแทนก็รู้สึกแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะมันแปลกเนาะทั้งๆที่ก็ไม่มีใครใช่ไหมฮะคือมีเขาคนเดียวที่ขึ้นไปอ่ะโอเคก็เก็บความรู้สึกตรงนั้นไปก็เดินถัดมาปิดไฟหมดก็เดินถัดมาเป็นห้องที่สองตามที่ภาพที่ผมส่งไปใช่ไหมฮะพอห้องที่สองปั๊บเนี่ยเขาค่อยๆเปิดไฟไล่ไปเปิดไปไปไปลักษณะห้องจะคล้ายๆกันก็เหมือนเป็นห้องเหมือนคล้ายๆห้องรับรองห้องนั่งเล่นอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ครบหมดทุกอย่างนะครับเขาก็ดูสำรวจไปเรื่อยมันก็ทั้งยันห้องห้องน้ำอะไรเรียบร้อยก็แล้วแต่เขาก็ดูไปโอเคมันก็ไม่มีอะไรที่มันไม่เรียบร้อยนะฮะในระหว่างที่เขาก็กำลังปิดไฟไล่ๆออกมาเขาก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ลากเป็นเก้าอี้เหมือนคนเนี่ยลากเก้าอี้เลยครับ
อืม
ซึ่งไม่ใช่เป็นเตียงเหมือนเก้าอี้ลากเลยเหมือนแบบอ่าเหมือนมีคนเนี่ยดึงเก้าอี้เนี่ยลากขูดกับพื้นน่ะขูดกับพื้นนะฮะนั่นแหละฮะเขาก็เลยรู้สึกเริ่มกลัวเหมือนกันเขาบอกในเวลานั้นเขาก็เขารู้สึกใจไม่ดีแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าถามในความรู้สึกน้องแทนเขาก็เป็นคนไม่กลัวผี
ค่ะ อืม
เขาก็เลยอ่ะโอเคมันก็ต้องทำตามหน้าที่ที่เขาต้องต้องตรวจดูนะฮะอ่าตามที่หัวหน้างานสั่งเขาก็ไล่ทยอยปิดไฟปิดไฟจนถัดเดินมาตรงซีกขวามือเป็นห้องที่สามเป็นห้องที่สามปั๊บเนี่ยเขาก็เข้าไปเปิดไฟเหมือนกันลักษณะของห้องอ่ะมันจะเหมือนห้องที่หนึ่งห้องที่สองหมดทุกอย่างเลยครับ
อืม
แบบคือถ้าเรามองภาพไปอ่ะแบบว่าคนที่มาจัดสัมมนาเนี่ยบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาอาจจะอยากมาพักผ่อนอะไรคือเขาต้องเหมาทั้งชั้น
ค่ะ
มันจะประมาณนี้จะมาพักผ่อนจะมานอนจะมานั่งเล่นจะมารีแลกซ์อะไรได้หมดสไตล์จะเหมือนกันหมดเลยโอเคน้องแทนก็เดินตรวจที่ห้องที่สามเดินไปเรื่อยมุมนู้นมุมนี้อ่ะโอเคเก้าอี้โซฟาโต๊ะเตะกินโคกินข้าวหรืออะไรโต๊ะลองพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งมุมนั่งไปสูบบุหรี่อะไรตอนนั้นเขาก็เข้าไปตรวจหมดทุกอย่างจนจบปุ๊บเขาก็เริ่มปิดไฟปั๊บเขาหันมากำลังจะปิดไฟอ่ะเขาเห็นเตียงเตียงหนึ่งอ่ะเลื่อนอ่ะผมขนลุกเลย เตียงมันเลื่อนได้ครับ
อืม
เตียงมันเลื่อนเลยอ่ะแล้วเสียงดังมากเลยคือลักษณะของเตียงที่เลื่อนเนี่ย เขาเห็นเนี่ยมันเหมือนกับมีคนเนี่ยยกลากไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าเตียงมันมันเลื่อนไปเลยคือเขาเห็นคาตาเลยว่าเตียงมันเลื่อนแต่เขาไม่เห็นตัวคน
อืม อืม
ดังมากเป็นเสียงดังมากเลยแหละครับ เตียงเนี่ยแล้วเตียงเนี่ยเป็นเตียงใหญ่เป็นเตียงใหญ่ด้วยแต่เลื่อนไปเองโดยที่ไม่มีคนลาก
ค่ะ
ไม่มีคนยก เขาก็รีบปิดไฟเลย เขาก็รีบปิดไฟโอเคแต่ก่อนที่เขาจะปิดไฟเขาดูเรียบร้อยหมดแล้วไงฮะแล้วเขาก็จะเดินกลับ
อืม
แต่เตียงอ่ะมันเลื่อนก่อนลักษณะเหมือนมีคนน่ะ ยกสักสองสามคนแล้วลากอ่ะคุยกับพื้นดังจริงๆเขาบอกอย่างนี้ว่าดังมาก
เออ คือเตียงมันหนักอะ มันเลื่อนเองนี่มันคือคนเดียวทำไม่ได้อะ อะ
ไม่ได้ครับมันทำไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าอย่างน้อยอ่ะเขาบอกว่าต้องมีคนลากสองถึงสามคน
ค่ะ อืม อืม
ลักษณะเหมือน เหมือนยืนจับคนละมุมอ่ะแต่ลากคือเตียงเนี่ยเลื่อนเลยครับ เขาก็เลยรีบปิดไฟปิดไฟปุ๊บโอเคคือไปห้องที่สามนี่เขาเรียบร้อยเหมือนกัน แต่เหตุการณ์ที่เขาเจอปุ๊บเขาก็จะเก็บความรู้สึกของเขาณตรงนั้นนะเขาก็เก็บไว้ไม่เป็นไร ตอนนี้ห้องสุดท้ายขวามือสุด มันจะเป็นห้องน้ำ
ค่ะ
โซนห้องน้ำเขาก็ต้องเดินไปดูความเรียบร้อยเออสะอาดดีไหมอะไรไหมห้องน้ำลักษณะเนี่ย โถยืนฉี่เนี่ย มันจะมีประมาณห้า ห้าห้าบล็อก ประมาณห้าบล็อก ที่น้องแทนเขาบอกประมาณห้าบล็อก แล้วห้องน้ำที่นั่งเป็นชักโครกอะก็ประมาณห้าห้าห้องเหมือนกันซึ่งมีเป็นห้องเป็นประตูปิดปิดปิดเหมือนกันหมด เขาก็เดินเปิดไฟเข้าไปแปะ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 
อืม
ก็เพื่อดูความเรียบร้อยเปิดทุกห้องประตูน้ำที่ประตูห้องน้ำเขาก็เปิดเข้าไปทุกห้องค่อยๆเปิดทีละห้อง ทีละห้องทีละห้อง ก็โอเคเรียบร้อย ไม่มีอะไร ทุกอย่างเรียบร้อยปกติ น้องแทนก็ค่อยๆ ปิดไฟ ปิดไฟทีละสวิตช์สวิตช์สวิตช์ในระหว่างที่เดินออกมาเป็นห้องสุดท้าย เสียงชักโครกกด โกรก เสียงน้ำไหลวนโกรก ซึ่งเขาตกใจมากเพราะไม่มีใครอยู่ครับ เสียงคนกดชักโครกอะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละก็น้องแทนก็รีบเดินออกมาปิดไฟหมดทุกอย่างตอนนี้ก็คือ ในสี่ห้องที่เขาเดินตรวจความเรียบร้อยทั้งหมดคือโอเคหมดแต่สุดท้ายจากห้องน้ำ ได้ยินคือคนกดชักโครก
อืม
ซึ่งเขาก็เก็บ ความรู้สึกตรงนั้นมาตอนนั้นน่ะเขาบอกตรงว่า เขาใจคอไม่ดีเลย เขาบอกมาว่าเขาบอกจากพ่อเขาจากการที่เขาเล่านะเขาบอกเขาใจคอไม่ดีแต่เขาก็ต้องตรวจทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งๆที่เขาขึ้นไปคนเดียวจริงๆพอหลังจากห้องน้ำนั้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ตอนนี้เขาจะเดินกลับ นึกภาพตามที่ผมวาดนะ กำลังที่จะเดินกลับปุ๊บห้องซ้ายมือที่ผมกากบาทไว้ห้องแรก
อืม อาเห็นอยู่ค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ อันนี้แหละเป็นห้องที่จะจัดสัมมนา
อืม
เห็นไหมอันนี้เป็นห้องโถงใหญ่ น้องแทนก็เปิดสวิตช์เป๊ะเป๊ะเป๊ะก็เข้าไปปุ๊บก็ไปดูห้องแรกก่อน เขาขนลุกเลยครับ ห้องนี้เป็นห้องที่แปลกมาก
ค่ะ
เป็นตุ๊กตาของทางภาคเหนือ
โอ้
เป็นหุ่นไม้แกะสลัก โอ้ย ผมขนลุก เป็นห้องที่แบบ เป็นภาพวาดลายไทยของคนทางภาคเหนือ
อื
อ่า
ม
เป็น คือเอาง่ายว่าห้องนี้ลักษณะเหมือนเป็นห้องล้านนา ผมอธิบายไม่ถูกว่า
ค่ะ
เอ่อ ประมาณว่ามีทั้งหุ่นปั้นครึ่งตัวลอยตัวแบบมีแต่หัวเฉยๆก็มี
อ๋อ ก็คือมีหลายหุ่น
ขนลุกเลย อุ้ย
มีหลายตัวแล้วก็มีมีรูปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเป็นห้องที่สะสมได้ไหม หรือว่าเขาเป็นห้องนอนแต่ว่าจัดให้เป็น
ใช่ใช่ประมาณ
ให้เป็นฟีลนั้นเฉย
ไม่ใช่ฮะ เป็นห้องที่จัดเหมือนเหมือนโชว์ของเก่าของทางภาคเหนือ
ๆคือ อ๋อเป็นเหมือนสะสมเอาไว้เลย ห้องเก็บของอะ
ครับ มีเศียรมีชฎา อุ้ย ผมขนลุก มีเศียรมีชฎา
ค่ะ
มีรูปคนครึ่งตัว ซึ่งเป็นภาพแกะสลัก เหมือนเหมือน เออคนแบบสมัยของสมัยก่อนของทางภาคเหนือที่แต่งชุดแบบอะไรอ่ะ ผ้าลายไทยของสมัย
ค่ะ
ของทางเหนือ ผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะเขาเห็นทั้งหมดเลย
อืม
คือในห้องมันจะเป็นแบบนี้มากเขาขนลุก ซึ่งแล้วเป็นไม้สักเก่าๆแบบผุๆพังๆก็มีแต่เขาอนุรักษ์ แต่เขามาเก็บในห้องนี้มาประดับ ซึ่งมันแปลก ซึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นเขาบอกว่าเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาขนลุกซู่เลยห้องนี้
ค่ะ อืม
อ่า ซึ่งเป็นห้องใหญ่มากห้องนี้จะจัดสัมมนามีโต๊ะ มีโต๊ะยาวตัวใหญ่คือจะนั่งล้อมแล้วก็เป็นด้านหน้ามีบอร์ดมีอะไรซึ่งเตรียมไว้ แต่ว่าลักษณะห้องเขาเขาไม่เคยเห็นเลยว่าเฮ้ยในชีวิตเนี่ยเขาจัดแบบนี้เหรอ
ค่ะ
เขาใช้ห้องแบบนี้อ่ะมันมันชวนขนลุกเนาะเออเขามาเล่าให้ฟังคือมันชวนขนลุกว่า
อืม
เออ มันเป็นห้องที่แบบ คือวังเวงอ่ะ
อืม
มันน่ากลัวเขาอธิบายไม่ถูก แต่เขารู้ว่าเข้าไปเขาขนหัวลุก
ค่ะ
เออเขาก็ดูความเรียบร้อยก็มองรูปไปนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นเขาดูเสร็จเรียบร้อยอ่ะโอเคไม่มีอะไรเรียบร้อยเขาค่อยๆปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟหมดทุกดวงเขาก็เดินออกมาเขาก็สไลด์ประตูเดินออกมามันเป็นประตูสไลด์ใช่ไหมเป็นประตูกระจกห้องเนี้ยเขาก็เดินออกมาปุ๊บเขาก็ปิดสวิตช์เป๊ะเพื่อจะเดินมาแล้วมาห้องที่สองสุดท้ายซ้ายมือก่อนจะมาถึงหน้าลิฟต์เพื่อจะกลับ มีเสียงประตูสไลด์ออกมาครับ ที่เขาเดินผ่านมาไม่ถึงสองก้าว
ค่ะ
ประตูสไลด์ออกมา มีแขนยื่นออกมาครับ
อุ๊ย
แขนขวายื่นออกมาแค่ข้อศอกฮะ
อืม
เป็นแขนผู้หญิง แล้วก็คือรำฟ้อนเงี้ยวออกมา คือโอ๊ยผมขนลุก
ค่ะ
เห็นแบบเห็นนางรำไหมฮะ คือเขาบอกว่าเห็นเป็นนางรำอ่ะ
อืม
เป็นเป็นแขนของนางรำฮะ ที่เป็นเล็บยาวๆโค้งๆงอนๆนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนั้นแล้วก็ข้อมือก็มีกำไลกระพวนอ่ะ เป็นเหมือนกับกำไลที่บีบเข้าหากัน
อืม
หัวกำไลก็จะเป็นเหมือนหัวบัว ลักษณะแบบนั้นนะ
ค่ะ
ก็รำฟ้อนเงี้ยวออกมาตรงหน้าประตูโอ้ผมขนลุกเลย ผมเข้าไปยังผมขนลุกเลย
อืม
โอ้แล้วเขาก็พอเขาหันไปปุ๊บ การที่เขาหันไปเพราะว่าประตูบานเนี้ยมันเป็นเสียงที่เปิดออกมาแล้วมันสไลด์ใช่ไหมฮะมันเป็นประตูแบบแบบสไลด์ด้านข้างไม่ได้ผลักเข้าผลักออก
ค่ะ
นึกออกนะฮะก็นั่นแหละพอประตูสไลด์ปุ๊บเขาได้ยินเสียงเขาหันมามือข้างนั้นนะข้างขวาเขาอะครับ
อืม
โผล่มาแค่แบบข้อศอกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รำฟ้อนเงี้ยวอะครับแบบเหมือนรำหมุนมืออะครับ
อืม แต่เห็นแค่ แค่ แค่ศอกนะ แต่ว่ารำไปด้วย
ไม่ได้มีหน้าตาออกมาใช่ครับก็ก็รำอะแบบรำรำฟ้อนเงี้ยวอะเขาบอกอย่างเงี้ยคือรำแล้วก็เล็บก็คือยาวอะเหมือนที่สวมอะ
อืมๆ ค่ะ อืม
เหมือนที่สวมปอกนิ้วฮะยาวๆโค้งๆงอๆฮะนั่นแหละเขาก็โอ้เขาก็ตกใจมากเลยเขาก็รีบเดินเดินเดินเพื่อจะมาดูห้องที่สองต่อสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือตรงนั้นเขาเข้าใจไม่ดีแล้วเขาบอกว่าเข้าใจไม่ดีแล้วเขาจะกลับเลยเขาพูดบอกว่าในใจจริงๆเขาคิดอยากจะกลับเลยนะแต่เขาต้องทำงานให้เรียบร้อยก่อน
อืม
เขาก็รีบเปิดไฟเพื่อไปดูห้องนี้อีกห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายเนี่ยที่เขาจะเปิดประตูเข้าไปเขาก็เปิดไปปุ๊บลักษณะห้องเหมือนห้องเมื่อกี้หมดทุกอย่างเลยโหคือเขาเขาจัดห้องเหมือนมากเลยอ่ะแบบคือเหมือนก๊อปปี้จากห้องแรกอ่ะ
ห้องที่มีของสะสม
ทุกอย่างเลยเป็น ใช่ใช่เป็นห้องเหมือนเหมือนไทยล้านนาเป็นของโบราณเออเก่าๆซึ่งแบบมีคนเป็นหุ่นนางรำยืนอยู่ด้วยอ่ะ
อา โอเคเหมือนกัน ค่ะ อืม
อุ้ยแล้วภาพที่เขาเห็นเมื่อกี้หมาดๆอ่ะมันคืออะไรอะครับ
ค่ะ
ที่เปิดประตูออกมาสไลด์ออกมาแล้วรำเขาเขารู้สึกเขาเขากลัวมากในอารมณ์นั้นเขาบอกว่าเขากลัวมากเลยแต่เขาต้องเปิดประตูห้องนี้เข้าไปแล้วก็ไปดูด้วยเหตุการณ์ทุกอย่างเออโอเคโต๊ะมันเรียบร้อยเพื่อจะต้องรายงานเจ้านายเขาแล้วล่ะมันเป็นห้องสุดท้ายเขาก็ดูดูดูจนทั่วหมดทุกอย่างห้องเนี่ยเหมือนห้องแรกเพียบทุกอย่างเลยการจัดรูปแบบอะไรต่ออะไรคือคือในความคิดอะของน้องแทนเนี่ยเขามองว่าเขาอาจจะเลือกเลือกจัดสัมมนาไม่ห้องนี้ก็ห้องนี้ก็ได้เหมือนกันมันเป็นห้องใหญ่เท่าๆกันโอเคน้องเขาก็ดูเรียบร้อยเขาก็รีบปิดไฟคือเขากลัวมากเลยนะตอนนั้นเขาบอกว่าเขากลัวมากในใจเขาบอกว่าเขาก็
ค่ะ อืม
ใจเขาระทึกมากเลยไม่เขาก็ปิดไฟออกมาจากห้องนั้นปุ๊บเขาก็เดิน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 ออกมาที่สี่ห้าเก้าเสียงประตูสไลด์ออกมาครับเปิดสไลด์เหมือนห้องแรกเลยแต่มือซ้ายอ่ะ
อา
เขาหันมาปุ๊บอ่ะเป็นมือซ้ายของผู้หญิงนะครับนึกนึกภาพตามนะฮะเปิดประตูสไลด์ใช้มือซ้ายนะอันนี้มีมือซ้ายที่เปิดประตูจับสไลด์ออกมา
อืม
มือซ้ายเนี่ยก็เป็นมือที่เป็นนางรำที่เล็บยาวๆผลักประตูออกมาเป็นสไลด์ผลักออกมาทางซ้ายมือขวาก็ยื่นออกมาลำเท่าข้อศอกเหมือนห้องแรกเลย
อ้าว
โอ้ ผมขนลุกเลยผมขนลุกเลยผมแบบคือก็ลำฟ้อนแบบแต่มือซ้ายอ่ะจับที่ขอบประตูไว้
อืม อือ ๆ ค่ะ อา เหมือนจับแบบนี้แล้วก็มือขวาออกมารำ
แต่มือขวา
อา
ใช่มือขวาเนี่ยออกมาลำฟ้อนแบบโอ้สวยๆช้าๆเหมือนเราดูที่คนลำนางรำเวลาลำเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แบบไหนแบบนั้นเลยเขารีบวิ่งไปที่หน้าลิฟต์เลยแล้วรีบกดลงทันทีเลยฮะกดรีบลงรีบปิดไฟเลยก็เปิดประตูลิฟต์แล้วก็รอลงพอลงไปถึงข้างล่างปุ๊บเขาก็ไปเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ให้ผู้จัดการฟังที่หน้าฟรอนต์เขาบอกว่าเออพี่ครับผมเจอแบบนี้แบบนี้เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ตั้งแต่ห้องแรกยันห้องน้ำ
อืม ค่ะ
ยันห้องสองห้องสุดท้ายเขาบอกว่าผู้จัดการเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าโอเคเห็นแล้วก็เฉยๆไว้ไม่ต้องไปพูดอะไรนะ
อืม
เขาก็ยังงงนะว่าผู้จัดการเขาพูดมาแค่นี้เองเรื่องทั้งหมดเขาไม่เล่านี่เรื่องทั้งหมดมันก็คือประมาณนี้แหละครับ
อ้อ คือ เดี๋ยวนะ คือก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ครับไม่รู้คือน้องแทนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องราวเลยแต่ผู้จัดการเขาบอกว่ารู้แล้วก็อย่าไปพูดอะไรและอย่าไปบอกต่อกับใครนะ
ค่ะ อืม
ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็เป็นปริศนาที่ว่าน้องแทนเนี่ยสื่อสารมาทางพ่อของเขาแล้วเขาก็เล่ามาให้ผมถ่ายทอดมาให้ผมนี่แหละผมก็งงมากในเรื่องเหตุการณ์แบบนี้คือผมฟังแล้วถ้าถามว่าตัวผมผมกลัวนะถ้าเป็นผมผมผมว่าผมกลัวมากๆนะเอาตรงๆผมก็คนกลัวผีนะ
อา คือมันก็น่ากลัวแหละตรงที่เราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ห้องเนี้ยทำไมถึงไม่เหมือนห้องอื่น หนึ่ง แล้วนะ คือมีหุ่นชุดไทย มีอะไร แล้วก็ยังเห็นเหมือนเป็นแขนปริศนาด้วย
มันเห็นชัดมากเลยมันเป็น
เออ ก็คือ ห
คนเลยมันเป็นมันมันนางรำชัดๆเลยฮะคือชัดๆเลยไม่ได้มาเป็นเงานะฮะ
อืม ค่ะ แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ามา มาจากไหนด้วย
ไม่รู้ฮะไม่รู้ครับ
ไอ้คำว่า รู้แล้วห้ามบอกใคร อืม หม หมายถึงว่า คือเขาเล่า เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แต่ว่า เขาไม่ให้บอกต่ออย่างงี้เหรอ
ผู้จัดการเป็นคนบอกใช่บอกว่ารู้แล้วก็เฉยไว้
หรือว่ายังไง?
และไม่ต้องไปพูดต่อกับใครนะ
อา หมายถึงว่า
นี่คือคำบอกเล่าจากผู้จัดการเท่านั้นเองที่บอกกับน้องแทน
อ๋อเดี๋ยวนะคือ อ๋อ คือเหมือนประมาณว่า เจอเรื่องนี้แล้วอะ อย่าไปบอก อย่า อย่าไปเล่าให้ใครฟังต่อแบบนี้เหรอคะ?
ใช่ กับพนักงานกับใครก็แล้วแต่
อ๋อ
อา
อา เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลัวกันหรือเปล่า หรือมันมี
เหตุการณ์อะไรหรือเปล่ากับห้องนี้ชั้นนี้
เหตุการณ์อะไรหรือเปล่าว่าเออ ที่เกิดขึ้นเขาถึงต้องเก็บเป็นความลับ ค ภายใน
ใช่ครับ ผมคิดแบบนั้น ใช่ ในความคิดผมคืออย่างนั้น
อืม โอ้โฮ แล้วอย่างงี้คนที่มางานสัมมนาเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ขนาดคนมาตรวจเช็กยังเจอขนาดนี้
โอ้โฮ แบบ คือเขาโดนตั้งแต่แบบห้องแรกอะ แม้กระทั่งยันห้องน้ำอะ คือผมมองดูแล้วว่า ดุเนาะ ถ้าในความคิดผมนะ ผมว่าแรงอะครับ ผมว่าแรงครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าเราเราก็ไม่
โอ้
ไม่รู้เนาะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมี มีใครเจออะไรอีกหรือเปล่า แต่นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาเจอเองแล้วก็มาเล่าว่า เออ มัน มัน มันแปลกดี เพราะว่าห้องสัมมนาปกติเนี่ยมันก็จะเป็นโต๊ะ ไม่มีใครแต่งมานี่ อา หรืออาจจะมีแต่งก็ได้ที่เป็นแบบว่าเป็นหุ่นเป็นรูปปั้น แต่มันเพิ่มความพีกตรงที่ เฮ้ย ทำไมชั้นนี้มันถึงมี มีเสียง มี มีเตียงเลื่อนเองได้
อา
ชักโครกกดเอง
อา
มีคนออกมารำเป็นโชว์พิเศษให้กับคนที่มาร่วมงานสัมมนาอีกด้วย
ครับ โอ้โฮแบบ
เพราะฉะนั้นแล้วชั้นเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่
คือ
ๆ แหละ อะ
ผมก็คิดอย่างนั้นว่าชั้นเนี้ย
อืม
ถ้าในความคิดของผมอะ หรือว่าผม ในความ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่า ชั้น สิบสอง เนี่ย มันเกี่ยวกับนางรำของคนทางภาคเหนือ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่า เฮ้ย เราเอาไม้เข้ามา เอ่อ ไม้แกะสลักเกี่ยวกับนางรำทั้งหลายแหล่อะไรก็ดี
อืม อืม
อาจจะมีอะไรสิงสถิตอยู่ไหม หรือว่าอะไร บางทีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องลี้ลับ ซึ่งไม่มีใครรู้เนาะ ถ้าในความคิดผมนะ ผมคิดในมุมของผมนะ
อืม
อา อาจจะไปเอาไม้หรือเรือนไม้ เอ่อ คนที่เสียชีวิตไปแล้วของคนทางเหนือมา อ่า แล้วเอามาแกะสลัก แล้วอาจจะแบบยังตามมา ยังไม่ เอ่อ ยังไม่ไปจากโลกนี้ไหม ยังรักใน ใน ในตรงนี้ของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดของผมนะ
อืมอันนี้เราก็ เราก็คาดเดากันไป แต่ว่าเนาะ อย่าง อย่างที่บอกค่ะ พวกรูปปั้นต่าง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตำนานแหละว่า
ครับ
รูปปั้นเปล่า ๆ เนี่ย เขาอาจจะเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณก็ได้
อา อา
อืมเนาะก็เออนะ
ๆ ๆใช่ครับผมผมก็คิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ก็แปลก
เออ เนาะ นี่ก็เป็นเรื่องคืนสยองก่อนวันงาน ลุงหนิงมา มี
ครับ
ฝากร้านกันหน่อยดีกว่า
อา
ครับ
ร้านผมเนี่ย ผมจะขาย ก็คือจะขายอยู่ในค่ายทหารเลย
อืม
อยู่ในค่ายทหารเลยก็
ค่ะ
อุทยานราชภัฏรู้จักดีเนาะอ่า
รู้จักดีค่ะ เคยได้ยินเลย
นั่นล่ะผมอะคนจะมาเที่ยวกันอยู่นะผมขายในกรมทหารเลยในค่ายทหารเลยครับอันนั้นจะเป็นที่ที่ประจำที่ผมขายหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้ามีโอกาสแวะมาหรือโทรมาได้เลยติดต่อได้ลองได้ชิมกล้วยปิ้งผมแล้วจะติดใจ <laughs> น้ำจิ้มอร่อย
โอ้โฮ จุดเด่น จุดเด่นของลุงหนิงกล้วยปิ้งคืออะไร?
น้ำจิ้มรสเด็ดครับสูตรกะทิโบราณครับ
โอ้โฮ นี่ กะทิโบราณเนาะ เคี่ยวหอม ๆ เนาะ กินกับกล้วยปิ้ง โอ้โฮอร่อย
อ่าครับใช้น้ำตาลโตนดฮะ
นี่ของแท้นะคะ ก็ใครที่ไปเที่ยวนะคะ ที่อุทยานก็ไปอุดหนุนได้นะคะ ลุงหนิงสแตนด์บายอยู่
ฝากเบอร์ไว้หน่อยฝากเบอร์ไว้หน่อย
ได้เลย จัดมาเลยค่ะลุงหนิง
ศูนย์หกสามสี่สองเก้าศูนย์แปดสองแปดอ่าลองแวะมาชิมกันให้ได้
นี่เปิดนี่โทรไปถามก่อนได้ว่า เออ ลุงหนิงวันนี้หมดหรือยัง เห็นคนเยอะ ถามได้เลย
อ่า
หยุดวันไหนถามได้เหมือนกัน
ใช่เดี๋ยว ได้ครับผมจะเอาให้ชิมฟรีเลยอ่า
นี่ โอ้โฮน่ารักเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยววันไหนไปจะไปอุดหนุนแน่นอน
บอก ได้ฮะคนที่ติดตามหรือชมรายการคืนเผาผีโอ้โหฟรีครับฟรีครับ
ค่ะ โอ๊ย
อ่า
ขายเถอะ ขายเถอะ ขายดีกว่าลุงหนิง เอาว่าแฟนรายการเต็มใจอุดหนุนอยู่แล้ว
ฮะฟรี โอ้โหขอบคุณมากๆเลยฮะ
นะคะ ก็ขอให้ลุงหนิงขายดิบขายดี นี่คุณจักรวุฒิบอกว่าผมปราณบุรีเดี๋ยวไปอุดหนุนครับ เป็นยังไงล่ะ
มาเลยนะอ่าโอ้ยขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมแวะมานะฮะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว บอกแล้วนะคะ เดี๋ยวบอกว่ามาจากคืนเผาผี เดี๋ยวลุงหนิงแถมไม้ให้อะ เอาไปจิ้มกล้วย <chuckles>
เดี๋ยวแถมให้ ซื้อสิบแถมให้ห้าเลยบอกคืนเผาผี
เฮ้ย แหม เกิน เกินนะคะ ก็
<laughs> จริงๆนะ
ขายดิบขายดีลุงหนิง วันนี้ดีใจมากได้ฟังเรื่องจากลุงหนิงนะคะ
อ่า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  ครับผม
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะลุงหนิง
ครับครับสวัสดีเช่นกันครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังกัน
ครับผม
ได้ค่ะลุงหนิงสวัสดีค่ะ
ครับอ่า ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวีวันนี้ต้องเจอแบบฉันจะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามตามฉัน